สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอ๋อยในห้องเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ๋อยจะมาสอนเรื่องการบวกจำนวนเดียวกันค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ การบวกจำนวนเดียวกันในหนังสือเรียนหน้าที่ 82 ค่ะเด็กๆ รถจักรยาน2คัน มีล้อคันละ2ล้อ2บวก2เท่ากับ4มีล้อทั้งหมด4ล้อ เชิงเทียน2อัน มีเทียนอันละ3เล่ม3บวก3เท่ากับ6มีเทียนทั้งหมด6เล่ม ถุงมือ2ข้าง มีนิ้วข้างละ5นิ้ว5บวก5เท่ากับ10มีนิ้วทั้งหมด10นิ้วค่ะ แมงมุม1ตัว มีขาข้างละ4ขา4บวก4เท่ากับ8มีขาทั้งหมด8ขานั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันในหน้าที่83นะคะเด็กๆ1บวก1เท่ากับ2ข้อที่1 2บวก2เท่ากับ4ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะ3บวก3เท่ากับ6ค่ะข้อที่3นะคะ4บวก4เท่ากับ8ค่ะข้อที่4ค่ะ5บวก5เท่ากับ10นั่นเองค่ะการบวกเลขจำนวนเดียวกันในหนังสือเรียนหน้าที่84ค่ะเด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนเดียวกันที่มีผลบวกตามกำหนดนะคะ เด็กๆเห็นไหมเครื่องบินสีเขียว2บวก2เท่ากับ4ต่อไปไปดูเครื่องบินสีชมพูกันบ้างนะคะ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ ไปดูเครื่องบินสีม่วงนะคะเด็กๆ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูสีเหลืองนะคะ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปสีฟ้านะคะ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ค่ะ การบวกที่มีผลบวกเป็น 10 ให้นักเรียนดูที่หน้า 85 นะคะเด็กๆ ใบบันทึกนะคะ 1 บวก 9 เท่ากับ 10 ค่ะเด็กๆ 2 บวก 8 ก็เท่ากับ 10 ค่ะ 3 บวก 7 เท่ากับ 10 นะคะ 4 บวก 6 ก็เท่ากับ 10 ค่ะ 5 บวก 5 ก็ได้เท่ากับ 10 ค่ะเด็กๆ ต่อไป 7 บวก 3 เท่ากับ 10 ค่ะ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ค่ะ 0 บวก 10 ก็เท่ากับ 10 ค่ะ 9 บวก 1 ก็เท่ากับ 10 นะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 เช่นกันค่ะเด็กๆ คำตอบอาจจะแตกต่างจากของครูก็ได้นะคะเด็กๆ แต่ในเมื่อบวกกันแล้วผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะต้องได้เท่ากับ 10 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่บวกกันได้ 10 ในหน้าที่ 86 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 8 บวกอะไรได้ 10 คะ 8 บวก 2 นั่นเองค่ะ ได้ 10 ดูข้อที่ 2 นะคะ 10 เท่ากับอะไรบวก 3 คะ 7 บวก 3 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 10 เท่ากับ 6 บวกอะไรคะเด็กๆ 6 บวก 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะเด็กๆ 10 เท่ากับ 5 บวกด้วย 5 5 บวก 5 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะเด็กๆ เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่บวกกันได้ 10 ในหน้าที่ 87 นะคะเด็กๆ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 10 เท่ากับ 2 บวกอะไรคะ เท่ากับ 2 บวก 8 นั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลยนะคะ 10 เท่ากับ 3 บวกอะไรคะ เท่ากับ 3 บวก 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 10 เท่ากับอะไรบวก 4 คะ 6 บวก 4 นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ 10 เท่ากับ 10 บวกอะไรคะ บวก 0 นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหน้าที่ 88 ให้นักเรียนระบายสีช่องที่มีผลบวกเป็น 10 นะคะ นักเรียนดูสิคะว่าช่องใดบ้างที่มีผลบวกเท่ากับ 10 แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูอ๋อยมีเฉลยให้ดูด้วยค่ะ แต่ให้เด็กๆทำก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูเฉลยค่ะ เฉลยค่ะเด็กๆ คุณครูอ๋อยมีเวลาให้ดูนะคะ เด็กๆตรวจคำตอบไปได้เลยนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ข้อไหนไม่ถูกต้อง เด็กๆสามารถแก้ไขโดยใช้ยางลบลบได้นะคะ ลบเบาๆนะคะ อย่าให้ขาดนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีนะคะ